รถเสิร์ฟที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านพาราะอยู่ด้านซ้ายของขบวนเสิและมัตเตอร์วอร์กพารจข้ามขึ้นลงจกขบวนรถและเสิร์ฟตรวจสอของสัมภาระของท่านที่เรียกร้อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยขาะบวนรถเสิร์ที่สถาแล้านโป่งในงานวันที่เป็นขบวนอะธรรมดาะบวนที่2้ ตามเวลานะสถานอตาถาีมาสถานีน่านตสถานีรถไฟเือขอขอคุณผู้เดินสาทานที่ใช้บริการของการรไฟการเดทางขอให้ผู้เดินสางทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทาง ขอที่ว่าในการเริหาราสอบปการรถไฟคงมีโอกาสและให้บริการท่านดีขอขอบคุณ